วันนี้ผมก็จะนำพวกเราทุกๆคนมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาว่ามันมีความสำคัญอย่างไรกับชีวิตของคนเรา อันดับแรกเนี่ยอยากจะให้เรามองดูส่วนประกอบที่สำคัญในชีวิตของเราแต่ละคนก่อนนะครับซึ่งผมก็พยายามศึกษาหาความรู้ในด้านนี้แล้วก็พบว่า3ส่วนใหญ่ๆที่ประกอบเป็นตัวตนของเราขึ้นมาเนี่ย ก็ประกอบด้วย1คือร่างกายนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่านี่เป็นส่วนที่สำคัญในการมีชีวิตอยู่ของเรา ส่วนที่2ก็คือจิตใจอันนี้ยากนะครับเพราะว่ามันอยู่ข้างในลึกๆในตัวเราแต่ละคน ซึ่งอาจจะบอกว่าสัมผัสได้ยากจับต้องได้ยากแต่ก็มีอยู่จริงนะครับผ่านทางความรู้สึกอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราแต่ละคนแล้วก็ส่วนที่3ถ้าเรามองดูในมิติของความเชื่อเราก็จะมีในส่วนของจิตวิญญาณเข้ามาด้วยซึ่งก็มีความลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ร่างกายของมนุษย์เนี่ยเวลาที่มันเจ็บป่วยเราก็ไปพึ่งพานะครับคุณหมอให้ทำการวินิจฉัยทำการตรวจรักษา ทางด้านจิตใจก็เช่นเดียวกันนะครับมีคำกล่าวที่กล่าวว่าร่างกายป่วยได้จิตใจก็ป่วยได้ เพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าในยุคปัจจุบันนี้ในเรื่องของจิตวิทยาหรือว่าการรักษาดูแลจิตใจก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากในสังคมบ้านเราในอดีตเราอาจจะพูดถึงกันน้อยในอดีตเราอาจจะมองภาพของคนที่มีปัญหาหรือว่ามีความท้าทายทางด้านสุขภาพจิตในเชิงลบซะมากกว่านะครับแต่ในโลกทุกวันนี้เมื่อความรู้ความเข้าใจมีมากขึ้นเกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านจิตวิทยาหรือว่าจิตปรึกษาจิตบำบัดก็ดีทำให้ผู้คนในสังคมได้ให้ความสนใจแล้วก็นำศาสตร์เหล่านี้มาใช้ในการดำเนินชีวิตมากขึ้นมากขึ้นครับ ครับอย่างที่ได้พูดเกริ่นไปนะครับว่าร่างกายป่วยได้จิตใจก็ป่วยได้ หรือแม้แต่กระทั่งจิตวิญญาณเรานะครับก็พบกับช่วงเวลาที่มันห่อเหี่ยวแห้งแล้งได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในทุกๆปัจจัยหรือว่าองค์ประกอบที่หล่อหลอมเป็นตัวเราขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่นะครับอย่างที่ว่าไปแล้วว่าถ้าเราป่วยทางด้านร่างกายเราก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาล ถ้าเราป่วยทางด้านจิตใจ เราก็ไปหาผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นจิตแพทย์ นักจิตวิทยานักจิตปรึกษานักจิตบำบัดเพื่อช่วยเราทางด้านจิตวิญญาณก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราพบปัญหาว่ามันมีอุปสรรคมีความท้าทายมีความแห้งแล้งในการดำเนินชีวิตฝ่ายจิตเราก็อาจจะไปพบกับนะครับนักบวชชายหญิงหรือว่าพระสงฆ์หรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านชีวิตฝ่ายจิตในการช่วยให้เรานั้นนะครับเดินทางผ่านความยากลำบากผ่านความท้าทายนี้ นะครับผ่านทางวิธีการต่างๆที่อาจจะแตกต่างกันออกไป ในวันนี้ก็อยากจะพูดถึงเรื่องจิตวิทยาเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวพวกเราทุกๆคน บางทีอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับว่าคนที่อยู่รอบข้างเราหรือว่าตัวเราเองเนี่ย อาจจะมีปัญหาทางด้านจิตใจอยู่ก็เป็นได้ไม่มากก็น้อยแค่เรื่องของความเครียดในแต่ละวันก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วนะครับที่เข้ามาท้าทายในเรื่องของสุขภาพจิตเราปัญหาความสัมพันธ์ที่เราอยู่ด้วยกันกับบุคคลที่มีความแตกต่างและหลากหลายทั้งในครอบครัวเราเองในที่ทำงานในสังคมที่เราอยู่ก็สามารถนะครับสร้างความท้าทายทางด้านสุขภาพจิตได้เช่นเดียวกันรวมไปถึงเรื่องส่วนตัวปัญหาทางด้านบุคลิกภาพหรือว่าปัญหาทางด้านจิตใจที่มันเข้ามารบกวนเราในแต่ละช่วงวัยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ท้าทายเช่นเดียวกันนะครับจะว่าไปแล้วในเรื่องของจิตวิทยาเนี่ยนะครับมันหมายถึงอะไรจริงๆนะครับผมก็พยายามไปหาคำอธิบายที่ง่ายๆนะครับที่จะให้พวกเรานั้นได้เข้าใจถึงศาสตร์ของจิตวิทยา จิตวิทยาคือการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็ศึกษาใน2สิ่งใหญ่ๆนะครับอย่างแรกก็คือการศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมมนุษย์ อันนี้เป็นสิ่งต่างๆที่เราสามารถมองเห็นได้จากภายนอกไม่ว่าจะเป็นการเดินการกินการนอนนะครับเป็นพฤติกรรมที่สังเกตได้ง่ายๆจากภายนอกนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วนะครับที่จิตวิทยาพยายามที่จะศึกษา ถึงเรื่องราวเหล่านี้ ในส่วนที่2นะครับจิตวิทยายังศึกษาไปถึงกระบวนการทางจิต ซึ่งกระบวนการทางจิตนี้หมายถึงอะไรบ้างนะครับก็เป็นเรื่องของความคิดที่เข้ามาในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ perception ก็คืออะไรครับมุมมองที่เรามีต่อสิ่งต่างๆแล้วก็รวมไปถึงความฝันรวมไปถึงสิ่งที่เข้ามานะครับมีอิทธิพลมีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของเราในแต่ละเรื่องราวในแต่ละเหตุการณ์ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางศาสตร์จิตวิทยาเองพยายามที่จะช่วยให้เรานั้นได้เข้าใจว่าพฤติกรรมต่างๆมีที่มาที่ไปอย่างไรกระบวนการทางจิตในแต่ละเหตุการณ์ในแต่ละเรื่องราวมันมีที่มาที่ไปอย่างไรและมันมีอิทธิพลมีผลกระทบต่อเรามากน้อยเพียงใดแล้วก็จิตวิทยานี้เองล่ะครับที่จะช่วยให้เรานั้นหาหนทางหรือว่าเทคนิควิธีการต่างๆเพื่อมาดูแลเยียวยารักษาจิตใจของเราให้อยู่ในสถานะที่เป็นปกติหรือว่ามีสุขภาวะทางจิตที่ดีนั่นเอง จิตวิทยาจะว่าไปแล้วก็เป็นเรื่องของจิตใจนะครับเป็นการศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ในห้วงความคิดของเราที่มีผลต่อจิตใจก็ว่าได้ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าในศาสตร์ของจิตวิทยาเองเนี่ยสิ่งที่อาจจะว่าเป็นความท้าทายในปัญหาของสุขภาพจิตก็คือความคิดของเรานี่แหละครับถ้าเราบริหารจัดการความคิดของเราได้นะครับเราทำให้ความคิดของเราเนี่ยมันนำชีวิตไปสู่หนทางที่เป็นบวกหนทางที่สร้างสรรค์นะครับปัญหาสุขภาพจิตก็จะเกิดขึ้นได้น้อยแต่ถ้าเราอนุญาตให้ความคิดหรือว่าความคิดเชิงลบทั้งหลายแหล่เนี่ยมามีอิทธิพลมากจนเกินไปในชีวิตของเราปัญหาทางด้านสุขภาพจิตก็จะมีมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรคเครียดโรควิตกกังวลโรคแพนิคหรือว่าโรคอื่นๆที่เกิดขึ้นที่มันมีผลกระทบต่อจิตใจเนี่ยนะครับเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเราตัดเรื่องของพันธุกรรมเรื่องของการผิดเพี้ยนของสารเคมีในร่างกายออกไปแล้วเนี่ยส่วนมากก็มักจะมาจากความคิดที่เป็นความคิดเชิงลบของเรานั่นเองนะครับนั้นถ้าเราอยากจะนำจิตวิทยาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตคริสตชนของเรานะครับผมก็มองว่าจริงๆหลักศาสนาเองเนี่ยก็มีหนทางที่ดีมีเทคนิคต่างๆที่ดีมากที่ให้กับเราเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้เพื่อดูแลจิตใจของเราได้ด้วยนะครับไม่เพียงแค่ว่าเป็นแนวทางของการดูแลจิตวิญญาณในเชิงลึกเท่านั้นแต่ในเรื่องของจิตใจในระดับทั่วไป แนวทางของศาสนาก็มีประโยชน์อย่างมากไม่ว่าจะเป็นการภาวนานะครับการภาวนาก็เป็นการจดจ่ออยู่กับบทสวดใดบทสวดหนึ่งก็ช่วยลดทอนความคิดทำให้เราไม่ฟุ้งซ่านมากจนเกินไปนี่ก็เป็นเทคนิคที่ดีนะครับหรือว่าการมีเวลาเงียบๆส่วนตัวการไปเข้าเงียบการอ่านหนังสือศรัทธาหรือว่าการพูดคุยกันในเรื่องเชิงที่สร้างสรรค์เนี่ย ก็ช่วยได้มากนะครับในเรื่องของจิตใจก็จะช่วยลดทอนความคิดที่ไม่ดีต่างๆในแต่ละวันได้เป็นอย่างดีทางศาสนาอื่นๆก็คงจะมีวิธีการไม่ต่างกันที่จะช่วยให้ผู้คนนั้นมีจิตใจที่สงบมีจิตใจที่เป็นสุขแล้วก็มีจิตใจที่ดีงาม นั่นก็คือเป้าหมายอย่างหนึ่งนะครับของการใช้ศาสตร์ทางจิตวิทยามาช่วยเราในการดำเนินชีวิตก็เพื่อดูแลรักษาจิตใจของเรานั้นให้อยู่ในสภาพที่ดีในสภาพที่สามารถแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้ พี่น้องที่รักครับถ้าเรามองดูประโยชน์ของจิตวิทยาในชีวิตประจำวันของพวกเราผมเชื่อเหลือเกินว่านะครับมันน่าลองที่จะนำมาใช้หรือว่าพี่น้องอาจจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับมีความรู้ต่างๆมากมายที่ถูกแชร์ออกมานะครับในโลกดิจิทัลทุกวันนี้เราสามารถที่จะหาข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับจิตวิทยาแล้วก็นำมาลองใช้นำมาปรับใช้ในชีวิตคริสตชนของพวกเราเชื่อว่ามันก็มีส่วนดีๆต่างๆมากมายที่จะเติมเต็มให้กับตัวเราแล้วก็ช่วยเราในการดูแลจิตใจได้เป็นอย่างดีครับ สิ่งที่ได้แบ่งปันไปนะครับก็เป็นเพียง อาจจะบอกเป็นเพียงการเกริ่นนำเกี่ยวกับจิตวิทยานะครับถ้าเรามองดูในศาสตร์นี้จริงๆแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพัฒนาการชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุคลิกภาพหรือว่าพฤติกรรมต่างๆรวมไปถึงโรคต่างๆทางสุขภาพจิตหรือแม้แต่การดูแลตัวเองเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับปัญหาทางสุขภาพจิตศาสตร์ต่างๆเหล่านี้แหละนะครับก็จะช่วยให้เรานั้นได้เห็นมุมมองต่างๆมีมิติต่างๆที่กว้างมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับชีวิตจิตใจของเราเชื่อเหลือเกินว่าเราคงจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกันมากขึ้นนะครับในรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับหัวข้อย่อยๆ ในด้านจิตวิทยาแล้วก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยให้ชีวิตของพวกเรานั้น เติมเต็มก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นแล้วก็มีการเติบโตในทุกๆมิติได้เป็นอย่างดีก็ขอฝากรายการนี้ไว้นะครับแล้วก็คงจะได้พบกันแล้วก็พูดคุยกันมากขึ้นเกี่ยวกับจิตวิทยาแล้วก็ความสำคัญแล้วก็ประโยชน์ของมันในการดำเนินชีวิตของพวกเราครับ